แนวทางวางสายนะครับพัดลมสิบแปดนิ้วที่มีอาการร้อนนะครับ พัดลมจะร้อนเมื่อ น้ำมันแห้งแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าผ่านไปหนึ่งปีสองปีเนี่ยพัดลมจะร้อนจัด
แม่แววูด้วย
การวางสายไว้กับ โครงนะครับมันจะเกิดผลกระทบต่อเมื่อมันร้อนจัดเมื่อผ่านไปสองปีแล้วนะครับ
หมาป่าตัวใด
นั้นการวางสายที่เหมาะสมสมเหตุสมผลคือ
แม่ของโคโตเปียของหมาป่า
ลอยไว้นะครับ ลอยเพื่อไม่ให้มันติดโครงนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ พอเราผูกมัดรัดตึงแล้วเนี่ยสายเนี่ยมันจะติดโครง เราก็ นะครับลอยไว้แบบนี้นะครับใช้ สายรัดเก่าๆนะครับขนาดใหญ่ มันก็จะได้ความ ห่างจากโครงนะครับ อันนี้ มองว่าเปลืองนะครับแต่จริงๆแล้ว เราใช้เศษที่เราเหลือทิ้งเหลือใช้นะครับเนี่ยสายรัดเราก็มารัดนะครับ ใช้ตัวใหญ่นะครับเป็นตัวยึดนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ครับอันนี้ก็ไม่ได้ ใช้ วานิชแต่อย่างใดนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ